คุณราศีกุมครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับถามถึงเรื่องหน้าที่การงานก็ต้องบอกนะครับหน้าที่การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรนะครับหนึ่งนะครับเจ้านายที่เคยให้ความเอ็นดูให้ความรักเรานะครับผลักดันให้เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับเดือนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับแทนที่จะผลักดันให้เราเจริญก้าวหน้าในที่ทำงานนะครับกลับเป็นว่าผลักดันให้เราออกจากหน้าที่การงานแล้วนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าโอ้โห เพื่อนร่วมงานเราเอ่ยหัวหน้างานเราเอ่ยลูกน้องเราเอ่ยเนี่ยนะครับโอ้โหเดือนนี้นะครับพร้อมใจกันกินโต๊ะเราเลยนะครับแทงข้างหน้าได้แทงข้างหน้าเลยนะครับแทงข้างหลังได้แทงข้างหลังหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหาใครจริงใจไม่ได้ในที่ทำงานเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับสถานการณ์เยี่ยงนี้นะครับอย่าให้คุณอดทนสักนิดนะครับคุณราศีกุมนะครับถ้าคุณผ่านเลยช่วงนี้ไปได้นะครับโอกาสจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้สูงเลยนะครับดังนั้นอดทนนะครับสู้ๆนิดนึงนะครับส่วนเรื่องเงินเงินทองก็ต้องบอกนะครับเรื่องหน้าที่การงานมันมีปัญหาสักประมาณนี้นะครับเงินเงินทองทองมันก็น่าจะสะดุดไปพอสมควรนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับไม่มากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเดือนนี้นะครับให้ระวังพวกค่าใช้จ่ายประเภทหาความสุขความสำราญนอกบ้านเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับคนโสดเนี่ยนะครับมีแนวโน้มนะครับแนวโน้มว่าจะไปเจอรักประเภทว่าประเภทเออคนที่เขามีเจ้าของแล้วอะเนาะก็ต้องดูให้ดีนิดนึงครับถ้าเขามีเจ้าของแล้วเราเข้าไปยุ่งเนี่ยนะครับโอกาสที่หนึ่งเราจะเสียเงินเสียทองนะครับสองเราก็จะมีโอกาสจะเสียใจเนี่ยก็เป็นไปได้มากเลยนะครับคนมีคู่แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเดือนนี้ถ้าอยากจะไปหาความสุขความสำราญนอกบ้านไปเลยนะครับไปให้เต็มที่เลยนะครับไปผ่อนคลายนะครับเพียงแต่ว่านะครับอย่าไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนอกบ้านนะครับไม่อย่างนั้นนะครับบ้านใหญ่เนี่ยเขาลุยเต็มที่เลยนะครับ